กินน้ำกันอย่าตีกันอย่าตีกันกินน้ำกัน ห้ามตีกัน ยังได้มาหน่อยตัวหน่อยกินแม่มันเห็นตัวใหญ่หมดเลยบ่กล้ากินบ่บุม
ยังหาอยู่
เบิ่งอ้ายจับให้กิน
ต้องจับตัวมันกินเองคุณนะ
มึงมาคุ้มมันสิกินทางไหนโอ้กินบ่ได้กินบ่ได้อ่ะ มึงอ้ายเอาให้ เอามันสิบ่ทันตัวใหญ่เอาใหญ่สิกินเอาหามกินได้ล่ะโอ้ยจับบ่ถือเอาเอากินแล้วเออกิน มันจะบ่ทันกันตัวใหญ่มันสวบเอาสวบเอาเด้ ตัวนี้คือดำแต่ว่าแมวมันหันไหม โอ้ยตัวน้อยกูได้แดกค่ะบ่เบิ่งอ้ายหยิบเอาดู เบิ่งอ้ายหยิบออกดู มันตะดากมันนี่ โอ้ยหยิบให้ตัวน้อยโอ้ยนี่นี่เอาหำเอา เอาหำกินมันอยู่บ่ทันเขาเอา โอ้ไม่ได้มาหากินแล้วอยู่หม่องกระต้าเนี่ย หม่องกระต้าเสือในเนี่ยมันตัวนึงที่กูหายกูหาบ่เห็นน่ะ เบิ่งอ้ายปีนให้มึงเด้อ นี่ไหมเห็นตะดากมันนี่ไหม ตัวใหญ่แดกเอาแดกเอาโอ้นี่บูมันออกกำลังจะออกมาหลายเอาหำ อันนี้อ่ะ อืม เมื่อคืนตะกะตาเสียในจริงในเลยบักฮานี่ไหม นี่ไหม ออกมาแล้วกำลังดากกำลังโผล่ออกบูม ตัวใหญ่สวบเอาสวบเอาเอาเอาหำนี่เอา อืม นี่ โอ้ดากโผล่เต็มเลยว่ะ
น้ำตรงไหนเอาไง
มาเร็วมากินอีกมานี่มา มาเร็วอย่าถ่ายไงอย่าถ่ายไงมา
กินมามั่งก็สอบเอาสอบเอา
บ่อิ่ม มันกินบ่ค่อยในข้อหรอกซ้ำนี่ อืมบักนี่ก็ลงมากินเนี่ยเอ้าคือโตแดงเอาเห็นไปเห็นอย่างมากว่ะ ข้อแดงจะวายแล้วว่ะ เมื่อคืนยังกระตาเสือในเจ๋งในกูนี่โอ้ยหามเอ้ยมึงก็เออ มากินขึ้นมองหันไหมเออขึ้นมองไม่ได้ไหม บ่เป็นแต่เบิง ของเสือในเก่งในอยู่ตัวนี้ ตัวใหญ่ไหมเราบุ้ม อ๋ออ๋อ ไอเอาไปให้กินเบิ่ง มันก็
เริ่มมาแรกเราก็คุ้นขอช่วยคุ้นเงินมาละ แรมเวลากินแค่แรก
เอากินกินกินเร็วๆตัวใหญ่มันสิกินมากินเร็วๆเอา ตัวน้อยมันบ่นั่นวะเอาหามเอานี่เอานี่นี่หาม เอาพี่ หามเอ้ยไป ตัวใหญ่มันแดกเอาแดกเอามันบ่ห่วงตัวน้อยดิเดี๋ยวนี้ เอาหามกิน มันบ่ได้สนใจเด้แต่มันสิมีออกมาอีกกูเห็นแต่ด่างมันสวดออกอยู่
จานจานสุกกูเพื่อไปไว้ได้อีก
อืมหำตัวน้อยมากินอย่ามาอย่ามาพี่เร็วเออ มันย่านตัวใหญ่ตีมันอยู่จัก
แสดงว่าไปตากแดดมาบ่หน้าแดงนี่ขึ้นนะ
เออกูว่ามันคือแดงเห็นไปเฮ็ดหยังมาวะ อืมเอาหำ มันจะบ่ทันกัน กินแม่นี่เอา เอานี่กิน นี่ตามึงนะมึงเบิ่งนี่เปียง มึนในตาน่ะนะเออโอ้ ตาเมียงเหลียวไปทางไหนเดี๋ยวนี้คนเอาให้กินอยู่แม่ นี่เนี่ยอยู่ดากมันเต็มอยู่อยู่บุ่ม ดากมันกำลังออกนะบุ่มเดี๋ยวรอมันออกก็ค่อยกิน ตัวแดงจะวายแล้วว่ะมึงอ่ะหน้าแดงนะมึง มันยังย่านตัวใหญ่อยู่นะบุ่มเนาะ ง่ายวะ เดี๋ยวยืนเบิ่งตากันแล้วบุ่ม นี่นี่มันกำลังรอกินอยู่จะตีกันเด้อกินน้ำกันเด้ออย่าตีกัน ห้ามตีกัน อยู่น้ำกัน ไอเห็นหู้นึกว่าไฟ กูสิจับบอกให้ซะว่าเนี่ยเออมันเดี๋ยวมันค่อยออกมาเห็นเลยแล้ว จอบผู้ใดตาดีเลยมันออกหลายตัวแล้ว ห้ามตีกันกินได้กินเอา เดี๋ยวเบิ่งหน้ากันแล้วอันนี้อยู่ข้างคุณไหม มันก็บ่ลิ้นแตะออกคุณแม่อยู่มาฟังพี่ไหม เตี้ยคือปอมมันอายุยืนบ่
ว้า
จักปีมันจะตายเออเดี๋ยวเห็นแล้วเห็นแล้ว
กูไปดูบ่ได้ของ
ตาไอ้แข็งเศร้าเลยเด้บวม แข็งมื่นตาได้เลยเด้ แต่มันเป็นห้อยมองนี้นะตามันเลือนๆมองนี้นะ คือตามันไปตามยังกับว่าจักดอก
ของ ของมันเป็นกับกับมึงวะ
อืมตัวหล่อคือยังนี่ เอาขามาหากูสิมากุ้มกระโดดกอดกูคือบักด่างอ่ะแม่มันเฮ็ดใส่บักด่างก็บ่จักดอก
มึงด่ามันวะ
อืม ตาแหง
ด่ามันวะบักดังกอดถือด่ามัน
ได้แข็งเยสลอเอาตัวมาหลอดขากูไว้เอาให้ขากูหนีบท้องไว้อยู่นี่ เฮ็ดใส่บักด่างน่ะมันบักด่างก็บ่กล้าสู้เขาดอกอืม ย่างไปว่าบักด่างอยู่รถพุ่นเด้สิไปหาเรื่องเขาเด้